คิดถึง จึง อี พี ที่สองแล้วนะครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมนะครับคิดถึงจึงกลับมาอีกแล้วนะครับเป็นครั้งที่สองครั้งนี้มีแขกรับเชิญของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องไอซ์ถามวัฒน์นะครับผม
ใช่แล้วครับ
แม่ได้ยินมาว่าวันนี้ มีภารกิจที่พี่ให้โจทย์ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้จะแบบว่า เดินทางไปหาเขาเลยหรือจะโทรศัพท์ดีหรือจะ สะพายเอ้ยเซอร์ไพรส์อะไรดีนะ
เป็นการโทรไปครับผม
อ๋อโทรไปก่อนเนาะ
ครับผม
โทรหาใครอย่างไร
แอ
อืม
เป็น เหมือนทีมงานที่เราไม่ได้ทำงานร่วมกันมา เอาจริงๆจะว่าไปก็เกือบสิบปีแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะบริการหมอคอมตอนนี้จะสิบสอง
อ่า
ถ้าช่วงสิบกว่าปีก่อนเฮ้ยเป็นรายการรายการวิทยุทาง ที เอ บี Radio
ใช่
เดี๋ยว
ใช่ครับ
จัดกับเขา
แต่กับเขา
ร่วมร่วมเป็นทีมไหมตอนนั้น
เป็นทีมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เริ่มคุ้นละ
อืม
มีพี่หมอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รายการมุมมองเก่ากับโลกใบใหม่
มุมมองใหม่กับโลกใบเดิม
เอาลงไปเดิมนะ
ใช่
ตอนนั้นมีใครบ้างนะมีพี่ทิวา
ครับ มีพี่ทิวา มีผม
อืมมีน้อง
มีน้องแซค
อ่าแล้วก็
แล้วก็มีพี่อุดมการณ์
อ่าแล้วมีพี่เข้าไปจอยอยู่
ใช
ช่วงห่นึ่งแล้วก็มีมีพี่อะไรอีกไหม
อืม มีใครนะเดี๋ยวนะ
ตอนนั้นสามสี่ห้าคน
มีอ๋อมีมีมีพี่ตั้มชลิต
อ่าตอนนั้นมีหลายคนเข้ามาเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทายก่อนนะโทรโทรหาใครด
อ่า ใช่ อ่า
ี
ให้ทายครับ
อ่าเอา นึกไม่ออก
ยังไม่ออกนะครับเฉลย
พี่ พี่คิดว่า
ดีไหมฮะ
ถ้าเป็นช่วงนี้นะพี่คิดถึงน้องคนหนึ่ง
อืม ครับผม
เห็นเหมือนเขาว่าใช่พี่ถ้าถ้าใช่คิดตรงกันนะ
ครับผม
รู้สึกว่าเขาเขาเหมือนจะมีผลงานเพลง
อ
ใช่ไหืม
ม ใช่
อ่าถ้าใช่ น้อง น้องน้องแซก
อ่า ใช่ครับผม
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์ยอดสิงห์
อ่าตอนนั้นจำได้เลยในงานหมอคอมวิสามัญกดกดเอฟเฟกต์จน
รัวรัว
สุดๆเลย
ครับผม
ไม่ได้คุยกันนานยัง
เอาจริงๆ ถ้าเกิดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้คุยมาเกือบสามปีแล้วครับ
เราได้เจอกันบ้างไหม
อืม นั่นนะครับสามปีที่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 เจอกันนะครับเออเออเอาที่ไม่ได้เจอกันดิ
คือคือนัด คือนัดเจอกันเมื่อ สามสี่ ปีหรือว่าแค่เดินผ่านเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
นัดเจอกันเมื่อสามสามปีก่อน
ไปกิน อี เอ็ม อาร์ อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ไปเจอกันคุยกันทำทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ย
คือจำจำได้เมื่อก่อนน้องเขาอยู่แถวไม่ไม่วงเวียนใหญ่ก็มหาสวรรค์น่ะ
อ่าแถวๆนั้น
เดี๋ยวนี้ รู้
เดี๋ยวนี้เขาข่าวว่าอยู่ปทุมนะ
ข่าวนะ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าในแล้วเราได้ยิน มีเห็นว่ามีข่าวดีด้วยเหรอ
อ้าวเหมือนเหมือนเหมือนจะมีข่าวดีนะมีเบบีด้วยนะ
เราเราเราต้องคุยกับเขาตรงๆเลยไหม
ใช่ใช่ทำได้นะ
ภารกิจของเราวันนี้นะครับ น้องไอซ์ ไม่ได้โทรหาหรือไม่ได้เจอน้องแซกมากว่าสามปีแล้ว
ใช่ ไม่ได้เจอกันเลยกว่ากว่าสามปีแล้ว
อ่าแต่แต่โทรเนี่ยบางทีปีสองปีอาจจะมี แบบทักทาย say hello แชทกันบ้างนิดหน่อย
บ้างใช่ บ้าง
แต่ว่าเอ๊ะในช่วงระหว่างนี้ไม่เจอกันเลย
เอาจริง ๆ คือพอโควิดปั๊บ ก็คือแบบไม่
ระยะมันห่าง
ไม่ได้เจอกันเลย อืม
แล้วเขาไปอยู่อยู่ไกล
ก็อยู่ปทุมอีก อา
อ่าแล้วน้องไอซ์อยู่ไหน
อันนี้เหรอครับ ผมอยู่กรุงเทพครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นคนฝั่งธน
ใช่ คนฝั่งธน
อืมครับเขาบอกว่ามีทำไมผู้หญิงชอบเป็นคนฝั่งธน
ทำไมอะครับ?
อ่าไม่ชอบเป็นคนฝั่งพระนครเพราะเขาทนอย่างเดียวเลยอืมอ้าว
อ๋อ ธน อืม
กลับมานะครับ
ครับผม
อ่ะ ภารกิจของเราวันนี้คือ ไม่ไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนนะ
ยังเลยครับยังไม่ได้
ไม่มีนะ
ได้โทรหาน้องเลย
วันนี้ภารกิจจะสำเร็จก็ต่อเมื่อ น้องไอซ์จะโทรไปหาน้องแซกถามข่าวคราว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงที่ข่าวดีอะจริงเปล่า
อืม ครับผม
จริงเปล่าแต่ว่า
นั่นสิ อยากรู้นะ
ถ้าโทรไปแล้วเขาไม่รับนะครับ
ครับผม
เราจะคุยกันต่ออีกพักหนึ่ง
อา
ถ้าเขาโทรกลับมา ภารกิจยังดำเนินต่อไปและสำเร็จแต่ถ้าไม่โทรกลับมา น้องแซคครับ เพื่อนคิดถึงนะรู้ไหม แสดงว่าภารกิจจะล้มเหลวนะ
<laughs> นั่นสิครับ
ภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จน้องไอซ์ครับโทรเลยครับ
ได้ครับผม
อ่าครับ
อา เดี๋ยวลองโทรดูครับ
อ่าหมุนไป อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดังนิดนึงครับโทรติดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้อ่าตอนนี้เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ภารกิจของเรา จะสำเร็จหรือไม่ อันนี้คือเบอร์หลักของเขาเลยไหม
เป็นเบอร์หลักนะครับ เท่าที่ผมจำได้ ไม่รู้เปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า
ถ้าเขาไม่โอ้โหถ้าเขาไม่เปลี่ยนนี่ฮาเลยนะ
<chuckles> ถ้าเขาเปลี่ยนนี่คือฮาจริง ๆ
ฮะ
โอ้
โอ้โห
จะรับไหมเนี่ย
โอ้ น้องแซคครับเพื่อนคิดถึงนะ พี่ก็คิดถึงนะ ให้อภัยแล้วรับสายด้วย
<laughs>
เฮ้ย น้องแซคครับ โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โหล้นกันแล้วครับ ไม่โอ้ยังยังยังติดอยู่
ยังนะครับยัง
เหมือนเหมือนรีกำลังรีไปที่อีกเครื่องผ่านอย่างเงี้ยยังยังยังไม่รีนะอ่า
ไม่แน่ใจ
โอ้โห เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า
ไม่มีการตอบ
อ้
อ้
รับจาก
าวโอ้
าว
เรียกค่ะ
โหอ้าว
Sorry,
หมดเลย
อ้าว เดี๋ยวนะครับ
there is no answer from the number you have
หมดกัน
เดี๋ยว
requested.
เราจะคุยกันอีกสักนิดนึง
ไม่มีการตอบรับ
อ่า แล้วดูซิว่าเราจะภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่น้องเขาจะโทรกลับหรือเปล่าแต่เราจะให้เวลาอีก สามสี่ นาทีนะครับในการโทรกลับมาแล้วให้โทรซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม อา
อ่า เราไปเจอน้องแซกกันได้ยังไงตอนนั้น
ตอนนั้น อ่า เราเจอกัน เออเจอเจอกันได้ยังไงนะเดี๋ยวนะครับ
โอ้มันนานมากแล้วนะ
มันมันนานมันนานจริงๆนะ มันเหมือนกับว่า เอ่อเราอ๋อเราไปอบรมหนังสั้นครับผม
อืม
อบรมหนังสั้นของอาจารย์หลง
ฮะอาจารย์ลงเหรอครับอืม
เมื่อ อาอาอาจารย์หลงครับ
อาจารย์ลงอาจารย์ลงอ่า
ใช่เมื่อเมื่อเมื่อปีห้าหกอะครับกลางปีห้าหก
ครับ อ่า
แล้วทีเนี้ยก็คือน้องก็ไปอบรมด้วย
อืม
เอ่อก็เลยเหมือนกับว่า
รู้รู้
มันมีการแนะนำตัวกันนะครับแล้วแบบว่าเออเออมาจากไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วน้องเหมือนน้องเขาจำได้อ๋อไม่ใช่น้องน้องเขาแนะนำว่าเขาอะเออกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง
อ่า อืมอืมอืม
อ่าแล้วเราอะก็เป็นศิษย์เก่าที่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่ารุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช่เราก็อุ๊ยอ้าวเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับน้องซะหน่อยแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่ามันมันเหมือนกับคนเรียน
เรียนสถาบันเดียวกันก็ต้องแบบเอ้ยคุยกันหน่อยเสียหาย
อ่า เอ้มันน่าจะคลิกกันได้นะ
ใช่ครับก็เลยเข้าเข้าไปแนะนำตัวว่าเออเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่นะอะไรประมาณเนี้ยยินดีได้รู้จัก
อืม อ่า
ก็เลยก็เลยได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้ว มันก็เหมือนกับว่าพี่
พอทาง ที เอ บี Radio เปิดรับสมัครในส่วนของแบบเอ่อคนที่จะจัดทำรายการเงี้ย ก็ก็เลยแบบว่า แสดงความสนใจกันเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันเหมือนกับว่าพี่ทิวาครับเป็นเป็นตัวกลางเนาะเพราะพี่ทิอ่า
อ๋อเป็นแกนเป็นแกน
พี่ทิวาก็เป็นเป็นเป็นคนหนึ่งที่ไปอบรมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อ๋อ
เหมือนกับว่าเออสนใจเราสองคนก็เลยแบบเหมือนชวนชวนชวนกันมา
ครับ
ใช่ครับก็เลยได้มาทำงานด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อือหือ
คราวนี้ก็ยิ่งแบบสนิทเข้าไปใหญ่
แม่แต่ว่า โควิดนะเนาะ
ใช่พอโควิดเราก็คือแบบ กระจัดพัดพลายกันเลยอ่ะ
อ่าจำได้เราแบบเคยมีแบบรวมกลุ่มกันไป เที่ยวเล่นไปไปเล่น
ใช่ไปสวนลุม
นับแต้มกันแถวที่สวนลุมอย่างเงี้ยพี่ก็ไป่ด้วยแหม
ใช ครับผม
แหมเอาตอนนี้ ยังไม่โทรกลับเราให้โอกาสที่สองครับ
ยังไม่โทรกลับ ได้ครับผม
ในการโทรหาน้องแซคชัยวัฒน์ยอดสิงห์ครับ
ไม่ได้นะโหต้องรับนะ
ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะครับแหม แหมเมื่อกี้อาจจะ ทานข้าวอยู่
นั่นเลยครับ
หรือ หรือเข้าห้องน้ำตอนนี้ออกจากห้องน้ำมายัง ภารกิจของเราจะฟังข่าวดีนะครับผม ว่าจริงหรือเปล่า เราคิดถึงนะครับน้อง น้องแซคครับ
หนูตื่นเต้นตามเลยอะ <chuckles>
ไม่ได้คุยกันนาน
นานจริงๆครับ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องแซคคือน้องแซคทำ แนะนำเกม Blind Dice
อ๋อ
เมื่อปีหรือสองปีก่อนเลยนานแล้วอ่ะ
ครับ
เออ
แล้วก็หายเงียบเลยเนาะ
เออเหมือนเหมือนกับเดือนที่แล้วมั้งเขามาเขากิจกรรมเกี่ยวกับอบรมนักเขียนพี่เป็นคนโทรบอกเขา อ่าแต่แต่ก็คุยกันนิดเดียว
อื
อ่าคุยกันนิดเดียวอันนั้นคุยเรื่องแต่เรื่องงาน
ม ครับ
สำหรับส่วนตัวของพี่แต่ว่าเจอตัวจริงเนี่ยไม่เจอนานมากแล้ว
อืมโอ้โฮ
อ่า
นี่ก็ไม่รับด้วยนะ
โอ้โหไม่รับจริงจังเลยอ่ะ
โอ้
ไม่รับจริงจัง
แสดงว่าติดงานแน่ ๆ เลยผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่าน้องติดงานตรงไหนหรือเปล่า
อืม อ่า คือรายการเราต้องบอกว่า
ไม่มีการตอบรับ
นะ
นาน
จากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
อดเลย
Sorry, there is no answer from the number.
เรา จะ รอกันจนกว่ารายการเราจะจบนะครับในอีกประมาณไม่เกิน หกเจ็ด นาทีนี้นะครับ
ครับผม
ภารกิจตอนนี้ของเราล้มเหลวไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ล้มเหลวจริงจัง
นะครับผม
จริงจังเลย <chuckles>
อ่า คือคือเรามาพูดคุยกันทำไมเราถึง เลือกน้องแซกว่าวันนี้เราถึงคิดถึงจึงจะโทรหาเขา
คือน้องอะ เป็นคนที่ เหมือนพา พาเราไปเปิดโลกนะ คือ อ เราเป็นเด็กที่แบบว่าเหมือน
เอ๊ะนี่มันคุ้นๆนะเหมือนรายการเลยนะเสียงเปิดโลก
วันๆเออ เปิดโลกใช่ๆ
อันนี้แหมต้องต้องบอกว่าเป็นของไทย พี บี เอส ใช่ไหม
อา ไทย พี บี เอสใช่ครับ
อ่าเขาตั้งชื่อว่าเสียงเปิดโลกใช่ไหมครับอ่าต่อต่อต่อ
ใช่ครับ คือน้อง คือน้องเขาเป็นคนที่พา พาเราเปิดโลกจริง ๆ เพราะว่าวัน ๆ น่ะเรามีแต่เรียนเนาะ ไปโรงเรียน
อืมอืมอืม
กลับมาบ้าน อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมาย แต่พอแบบ เออ น้องเข้ามา ได้ทำความรู้จักกัน อะไรแบบเนี้ย ก็พากันไป ทำกิจกรรมต่าง ๆ อย่างเริ่มจากการ เหมือนจัดรายการวิทยุ พาไป
อ่า ทำกิจกรรมอาสา
อา ใช่กิจกรรมอาสา
อ่าใช่ไหม
อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็พาไปแบบว่าเหมือนไปหาแขกรับเชิญมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
อื ม
มีพาไปเหมือนแบบว่าเล่นดนตรี ร้องเพลงกัน อะไรเงี้ยครับผม
คือให้เราได้กล้าคิดกล้าทำ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแล้วให้เราได้แสดงความสามารถในสิ่งที่เรามี
ใช่ สิ่งที่เรามี
โอ้โห
เอาจริง
น้อง
ๆ เหมือน เหมือนเหมือนเป็นครูคนหนึ่งเลย
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
น้องแซคครับ โทรมาครับเราเหลือของคุณเหลือประมาณ สามสี่ นาทีนะครับโทรมาไม่งั้นภารกิจวันนี้คิดถึงจึงเราจะล้มเหลวนะครับ
นั่นสิ ล้มเหลวจริงจัง
โอ้โหตั้งจิตนะครับแม่ ก็ เรารอรอบนี้เราจะไม่มีโทรครั้งที่สามนะครับไม่มีแล้วนะครับรอโทรกลับมาอย่างเดียวนะครับตอนนี้อ่า
ครับผม ครับ
ซึ่งซึ่งในในส่วนของตอนนั้นนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า เราแอบกระซิบข่าวดีที่เราได้ยินมาผ่านทาง Facebook ได้ไหม
ครับผม ใช่ เราได้ยินมาจากเฟซบุ๊ก
เกิดอะไรขึ้นนะในเฟซ
คือน้องเขาโพสต์อะนะครับผมว่าเหมือน
ครับ
เอ่อ อันเนี้ยคือเท่า เท่า เท่าที่อ่าน ๆ แล้วตีความอะนะ เหมือนน้องกำลังมีเบบี๋
เนี่ยพี่พี่พี่ถ้าพี่ตีความตกลงเป็น ลูกน้องแซกหรือลูกหมาของน้องแซกที่เลี้ยง
อา ใช่ๆ
เออ
ๆ
เออมันตอนนี้ที่เราเราคิดถึงน้องแซกด้วยพี่ก็พอคิดพอพอคิดถึงกับเรื่องนี้ไปด้วยว่าตกลงคือน้องเบบีของน้องเอง
อา
หรือว่า ลูกหมาที่หมาที่เลี้ยงไว้มีเบบีของน้องหมาอีกอ่า
อาใช่ ๆ เพราะว่า เพราะว่าเราเองอะเราก็ลุ้น เพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมา คือน้องก็มีแฟนกัน คบ คบกับคนเนี้ยคือนานนักหนาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เราก็ เฮ้ย สงสัยน้องคงจะมีข่าวดีหรือเปล่า เราก็คิดเอียง ๆ มาทางนี้มากกว่าด้วยนะ เอาจริง ๆ อะตัว
อ่า
ตัวผมเองอะ
ครับผมแหม่
ใช่
แหม่ถ้าน้องอยากที่จะมาตอบอย่าลืมโทรมาตอนนี้นะอืม ถ้าโทรมาหลังจากนี้เนี่ยสงสัยเราจะต้องเชิญมาออกรายการเราที่นี่อีกทีหนึ่ง่
<chuckles> ใช ใช่ครับ
อ่า ครับผมอ่ะแล้วในในส่วนของตรงเนี้ย พอพอทราบรายละเอียดผลงานเพลงมาตอนนั้นพี่เองว่าจะโทรไปคุยเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
เออผม
เห็นบอกทำงานร่วมกับอะไรสื่อสร้างสรรค์ใช่ไหม
สื่อสร้างสรรค์ ใช่ครับ น้องก็ทำงานกับ
อ่า
สสส
ครับผม
เอ่อ ก็คือทำ ทำเพลงเกี่ยวกับประมาณคล้าย ๆ เหมือนกับแบบว่าเหมือน อ่า เพื่อ เพื่อ เพื่อรณรงค์ อะไรประมาณเนี้ย แบบ
อืม
เพื่อรณรงค์เหมือน
ทั้งแต่งเพลงเองเล่นดนตรี
ใช่ คือน้องเขาเป็นคนเหมือนแบบคล้าย ๆ เหมือน Produce เอง อะไรประมาณเนี้ย
เป็นครีเป็นครีเอทีฟในตัวด้วย
อา ใช่
อืม
แล้วก็มีการแบบถ่าย เอ็ม วี อะไรเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะครับ
โอ้
ใช่
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆปอมถ้าในจินตนาการพี่เดิมนะ
ครับ ครับผม
เดิมนะเป็นผู้ชายตัว เตี้ยเตี้ยกว่าพี่นิดเดียวก็คือพอรูปร่างพอดีพอดีกระทัดรัดอะเหมือนพี่อย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาจะแบบกำยำ
ครับผม อา ใช่ อา
แบบแข็งแรงอ่า
ครับผม
ก็ก็ดูแล้วแบบ สู้คนอ่ะอ่า
สู้ครับ เป็นผู้ผู้ชายที่แบบว่าสู้ชีวิต
อืม ใช่ครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าพูดตรง
ครับผม
ใจจริงใจอ่าแต่ว่าน้องครับตอนนี้โทรหาพวกพี่หน่อยครับ
ใช่ <laughs>
<laughs> เราคิด
ประกาศตามหาเลยครับ
คิดถึงนะครับคิดถึง
ใช่
น้องไอครับ
ครับผม
สองนาทีสุดท้ายก่อนรายการเราจะหมดเวลานะครับ
<chuckles> โอ๊ย รอ รอครับผม
น้องจะทำยังไงครับให้ตอนนี้ให้น้องแซกโทรกลับมาถ้าถ้าเรามีเวทมนต์ใดๆเราจะเสกใช้คาถาไหนเสกครับไม่เอาลูมอสนะ
ไม่เอารางวัลนะ <chuckles> โอ๊ย
<laughs> ครับผม
ผมไม่รู้จะหาคาถาบทไหนเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
อืม แล้วแล้วตอนนี้ครับ
ครับผม
ถ้าเรามีเวทมนต์เราจะเสกให้มุมมองใหม่กับโลกใบเดิมกลับมาไหมครับ
จริง ๆ เนี่ยผมอยากให้กลับมานะ เพราะว่ามันเป็นรายการที่ เอา เอาจริง ๆ นะ กับคนที่ทำงานอย่างผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ทันสมัย
ครับ อืม
รายการหนึ่งเลยนะ ที่ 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 ที เอ บี Radio เรามีกัน อะไรประมาณเนี้ยครับ
ตอนนั้นเข้าถึงหนัง
มีทั้งหนังหนังสือด้วยเพลง
เข้าถึงเพลง อ่า แบบหลากหลายเรื่องราว
วงการต่าง ๆ แล้ว หรือแม้แต่วงการตาบอดเรา อะไรประมาณเนี้ย มีอะไรใหม่ ๆ เราก็เอามาอัปเดตกัน อะไรแบบเนี้ย
อืม
คือ คือถ้าเกิดเป็นข่าวที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบว่า เออ อัปเดตแล้วมันไม่แบบไปไวมากนัก อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยคือเรา เราคุยกับพี่ที่ว่า เราคุยกับน้องแซคเสมอ อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ถ้ามันไม่อัปเดตแบบรายวันก็ ก็เอามากัน อะไรประมาณเนี้ย
อือหือ
ใช่ แล้วถ้าเกิดมันมีประโยชน์อะไรกับคนตาบอด อะไรแบบเนี้ย ก็ ก็ ก็ยิ่งต้องเอามาใหญ่เลย อย่างเงี้ยครับผม
ครับผมในท้ายที่สุดนะครับคิดถึงจึง Ep สอง ล้มเหลวครับผม
โอ๊ย เสียดาย
แหมขอบคุณน้องไอซ์ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้อยากฝากบอกอะไรกับน้องแซคครับ
ก็ จริงๆแล้วคิดถึงมากๆเลยนะครับคิดถึงเวลาที่เราแบบว่าใช้ใช้เวลาด้วยกันอย่างเช่นการทำกิจกรรมอาสาไปเล่นดนตรีอะไรประมาณเนี้ยให้กับน้องๆ เอ่อที่เป็นพิการซ้อนอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็คิดถึงเวลาที่เราจัดรายการร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นภาพทรงจำดีๆแล้วก็ มันมันเป็นครูนะในการที่เราใช้ในการสื่อสารจนถึงปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้มันกลับมาอีกอะไรประมาณเนี้ยครับก็ยังไงถ้าน้องแซกได้ยินเสียงจากพวกเราอะไรเนี้ยก็ติดต่อกลับมาหน่อยติดต่อกลับมาหาพี่ติดต่อกลับมาหาพี่หมอคอมบ้างเงี้ยนะครับ
แหมครับผมก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่คิดถึงจึงเรานำมาฝากกับเพื่อนๆ ใครที่สนใจมาร่วมรายการนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งอาจจะสำเร็จ
ครับผม
และไม่สำเร็จเพราะว่าเราอย่างที่เราบอกกันไปแล้วครับว่าเราไม่มีการเตรียม
ไม่เตรียมเลยครับ <laughs> นี่ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าผมจะต้องติดต่อหา
ติดคือติดไม่ติดคือไม่ติดนะครับเพราะว่าคนเรามีธุระได้เสมอแต่ว่าความคิดถึงของคนเรา
ใช่
มันส่งผ่านไปในทุกนาทีที่ เรา เวลาผ่านเดินไปเนาะ
ใช่ครับ
บางทีมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วภาพเรื่องราวบางทีถึงแม้เราจะมองไม่เห็นแต่ว่าเรื่องราวต่างๆมันมันอยู่ในความทรงจำขอบคุณน้องไอซ์ที่มาร่วมส่งต่อความรู้สึกดีๆกับเพื่อนท่านหนึ่งคือน้องแซคชัยวัฒน์ยอดสิงห์นะครับที่
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ถึงแม้ว่าภารกิจจะล้มเหลวแต่ว่า ฟังแล้วมีความสุขกับ ความประทับใจของความเป็นเพื่อนของทั้งสองท่านกันครับ
ครับผม
ขอบคุณน้องไอซ์ครับผม
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมวันนี้คิดถึงจึงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับใครที่สนใจอย่าลืมเข้ามาเป็นแขกรับเชิญกับผมนายหมอคอมนะครับวันนี้ผมและน้องไอซ์ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ